ได้นะ
ไม่รู้จะพูดยังไงกับความสูญเสียครั้งนี้ แต่อยากจะเล่าให้ฟังดีกว่าว่ามีวันหนึ่งที่อยู่กับคุณไทฟ้าที่โรงแรมที่ปากเกร็ดนะหรือเฮียกู้ของเรา นะครับเอ่อพอดีคุยกันแล้วก็ เฮียกู้ก็อยากให้ผมเอ่อปรึกษาว่าจะเชิญใครที่จะเอาพระเนี่ยมาลงที่ ห้องพระที่ปากเกร็ดโรงแรมที่ปากเกร็ดของเรา แกก็บอกผมว่าพี่เบิ้มเอ่อพี่เบิ้มเป็น ซี อี โอ นะพี่เบิ้มเชิญคนที่เคารพ ที่พี่เบิ้มเคารพนะฮะมา เอ่อเชิญพระ ไปที่ห้องพระที่ปากเกร็ดของเราดีกว่า นะครับวันนั้นเนี่ย ผมใช้เวลาคิดตั้งนานนะฮะว่า ใครคือคนที่ผมเคารพและรักนะนอกจากพ่อแม่ผมแล้วเนี่ย ผมไม่มีจริงๆวันนั้นคิดไม่ออก นะฮะหรือแล้วก็ไม่ใช่คิดไม่ออกแล้วก็ไม่มีคนที่ ที่ผมเคารพมากๆเลยนะครับวันนั้นผมก็บอกแกไปว่า เอ่อเฮียกู้หรือ คุณไทฟ้าหาเองดีกว่านะเชิญดีกว่าเพราะผมไม่มี นะแต่ว่าถ้าวันนี้มีคนมาถามผม คำถามเดียวกัน ผมไม่ลังเลที่จะตอบเลยว่า คุณไทฟ้า ชยวรประภา เจ้านายผมเอง
ถ้าถามว่ามีอะไรจะให้พูดถึงคุณไทฟ้า ผมว่า อาทิตย์หนึ่งผมคงพูดไม่หมด แต่ว่าเอาเป็น ข้อความที่ผมโพสต์ใน Facebook ของผมเองดีกว่านะครับ ก็จะมีสาม สาม wording นะครับที่ที่ผมโพสต์ไปจากใจนะครับ บทความแรกผมโพสต์ใน ในเช้าวันแรกที่ผมทราบข่าวนายนะครับ ผมเรียกนายไทฟ้าแล้วกันนะครับ ผมบอกว่าในชีวิตการทำงานของผมมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ เกี่ยวกับวงการโรงแรม ผมมีนายดีๆเยอะ เจ้าของโรงแรมดีๆเยอะ แต่สุดท้ายก็ มาเจอนายคนนี้ ผมใช้คำว่าผม ผมรักนายคนนี้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ ผมผมเขียนไว้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมมีบุญน้อยนะครับ ที่มีโอกาสได้อยู่กับนายเพียงแค่สองปี นะครับ ข้อความที่สองผมเนี่ยผมบอกว่า สองปีที่ผมอยู่กับนายนะครับ คนรอบข้างของนายเนี่ย มีแต่คนรักนาย นะครับ ผมไม่เคยเห็น ใครที่ไม่รักนายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือผมบอกว่าผมไม่เคยเห็นนายรังเกียจใคร ผู้ชายคนนี้เป็นยิ่งกว่าสุภาพบุรุษนะครับ ท่านทำตัวติดดินตลอด แล้วก็คบคนได้ทุกวรรณะ โดย ไม่มีแม้ไม่มีข้อแม้และไม่มีข้อรังเกียจใดๆนะครับ แล้วผมลงท้ายว่า he is the best of the best guy นายไทฟ้านะครับ ข้อความที่สาม ผมโพสต์เมื่อวานนะครับ ตอน ตอนบ่ายนะครับ คือนายเนี่ยเขาจะมาถึงที่โรงแรมเดอะมอลล์ประมาณสักบ่ายโมงครึ่งทุกวัน แล้วนายก็มาจิบกาแฟแล้วก็เดินดูรถโบราณนะครับ ผมจะเห็นนายแบบนี้ทุกวันนะครับ เป็นเวลาสองปี จนกระทั่งเมื่อวานบ่าย ผมเดินออกไปแล้วผมเห็นรถ แก แต่ว่าผมไม่เห็นแก มันรู้สึกรับไม่ได้นะครับ ผมก็เลยโพสต์ข้อความนี้ออกมาว่า ผมนั่งอยู่ที่เดอะม็อกนะครับ ผมมองรถโบราณที่แกรัก แล้วเวลานี้ทุกวันแกจะมานั่งดื่มเอสเปรสโซ่ทุกวัน แต่ว่าตั้งแต่วันนี้ผมจะไม่ได้เห็นแกอีกแล้ว ทำไมทำใจยอมรับยากจังนะครับ แล้วก็น้ำตาผมยังไม่หยุดไหล ก็มีสามข้อความที่จากใจผมนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าจะให้ผมพูดอะไรถึงนายก็ ผม ผมจุดธูปแล้วก็อธิษฐานทุกวันว่า นายมีอะไรอยากใช้ผม มีอะไรที่ยังไม่ได้สั่งผมให้มาบอกผมได้เลยนะครับ ผมรักนายครับ
ก่อนอื่นต้องขอ ไว้อาลัยไว้กับเฮียนะครับเฮียกู้หรือพี่ไทฟ้าที่ผมเรียกไว้เสมอก็คือพี่ไทฟ้าและแกจะเรียกผมพี่บุญตลอด ครั้งนี้เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของพวกเรา ทั่วประเทศไทยฮะที่รัก แกคือพี่ที่หาที่เปรียบไม่ได้อีกแล้วผมก็พูดเลยว่าไม่มีนักธุรกิจคนไหนในประเทศไทยที่ลงมาดูแลระดับรากหญ้าเท่ากับแกได้ยันถึงข้างบน นะครับผมก็ไม่รู้จะมีอะไรพูดมากนอกจากเป็นตัวแทนกับพี่ๆน้องๆทุกคนครับ ขอรำลึกถึงพี่ไปตลอดไปชั่วชีวิตของพวกเราครับขอบคุณครับ
ทางมูลนิธิและชมรมรู้สึกซาบซึ้ง กับเฮียกู้ซึ่งตลอดระยะเวลาหลายสิบปีเฮียกู้ได้สนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิมาตลอดนะครับในส่วนของชมรม รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งเฮียกู้ก็ได้ทำแต่สิ่งที่มีคุณประโยชน์ให้แก่สังคม ในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ ทั้งรถมอเตอร์ไซค์เก่าและรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ สุดท้ายเนี่ยก่อนที่พูดคุยกันครั้งสุดท้ายเนี่ยเฮียกู้ก็อยากจะไป ขี่รถไปสมุยกับผม แต่บังเอิญเฮียได้มาเสียชีวิตซะก่อนแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่เฮียกู้คิดไว้เนี่ยผมก็อยากจะทำให้ให้เฮียแกสักครั้งหนึ่ง อาจจะช้าหรือเร็วก็แล้วแต่
อย่างเฮียกู้เนี่ยเขาก็ เคยมาซื้อรถผมสองสามคันแล้วครับ นะ แล้วก็เขาก็ประทับใจ แล้วเขาก็ดีกับผมมากนะครับ เขาช่วยทุกอย่างฮะที่ผม เอ่ยปากทุกอย่างเลยครับ เขาเป็นคนดีมากครับ ผมก็ยังนึกแกมาเกิดเรื่องอย่างนี้ผมก็ยังเสียดายมากครับ
ก็วันนี้มาร่วมแสดงความเสียใจมากับฮอกนะครับ Harley Owner Group ก็เป็นชาว Harley ที่แวะไปหาเฮียกู้บ่อยๆ ที่ร้าน ก็ได้รับความ ต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเฮียกู้ตลอด วันนี้เฮียกู้จากไป พวกเราทุกคนก็มาพร้อมเพื่อที่จะแสดงความเสียใจกับเฮียกู้และครอบครัวของเฮียกู้นะครับ แล้วก็พวกเราจะระลึกถึงคิดถึงเฮียกู้ตลอดไปนะครับ
ตลอดมาว่าเฮียกู้เป็นคนดีมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับทุกคน ไม่ว่าทุกระดับทุกชนชั้นเฮียกู้ไม่ถือไม่เคยถือตัวเลย แล้วก็ดีกับทุกคนเสมอต้นเสมอปลายนะครับ พวกเรารักแล้วก็คิดถึงเฮียกู้ตลอดเวลานะครับ ก็คิดว่า ความดีที่เฮียกู้ได้ทำไว้เนี่ยก็จะอยู่กับเฮียกู้ไปตลอดไปไปถึงภพหน้าตลอดไปนะครับ แล้วก็ เป็นตัวอย่างกับรุ่นหลังๆ รุ่นน้องๆด้วยว่าทำความดีไว้แล้วก็ทุกคนก็จะรักแล้วก็จะดีนะครับ
เฮียกู้เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนที่ผมรัก มากที่สุดคนหนึ่งนะครับ เป็นคนที่ ช่วยเหลือเพื่อนๆช่วยเหลือพี่ๆช่วยเหลือน้องๆมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับสนุกสนานเฮฮา นะครับก็ ผมก็รู้สึก รู้สึกบอกไม่ถูกรู้สึกเสียใจเป็นเป็นอย่างมากที่ ที่ที่ พี่แล้วก็เพื่อนที่ผมรักมากที่สุดคนหนึ่งคนนี้ มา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 รีบจากจากกันไปนะครับ ผมถ้าผมจะพูดถึงเฮียกู้เป็น ครั้งสุดท้ายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมคิดว่า ผมอยากจะพูดว่าถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ย ขอให้เราได้มาเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันอีก
เฮียคะเสียใจมากนะคะที่เฮียจากไปกระทันหัน ทุกครั้งที่ป๋อมกลับจากเม็กซิโกนะคะเฮียจะต้องมา entertain ทุกครั้งนั่งคุยกัน การจากไปของเฮียทำให้ป๋อมเศร้ามากเลยค่ะ แล้วก็คงเป็นครั้งแรกที่ป๋อมกลับจากเม็กซิโกแล้วไม่เจอเฮีย ขอให้ดวงวิญญาณของเฮียไปสู่สุคตินะคะ
ค่ะก็เอ่อขอให้คุณไทฟ้าหรือว่าพี่กู้นะคะไปสู่สุคตินะคะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทุกๆคนเลยนะคะก็นกก็ได้รู้จักกับพี่กู้จากเอ่อได้การไปไปร่วมงานเดินแบบที่โรงแรมที่ที่สมุยอะนะคะพี่กู้ก็เป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีคนนึงแล้วก็ได้มีโอกาสมาสนิทรู้จักกันจากจากพี่ปูกับพี่หานะคะเป็นแก๊งๆไปทานข้าวไปอะไรกัน ก็เอ่อรู้สึกตกใจแล้วก็ใจหายนะคะที่แบบเอ่อพี่กู้ จากไปเร็วขนาดนี้ยังไงก็ขอให้พี่กู้ นอนหลับให้สบายค่ะ
ก็เสียใจที่ได้สูญเสียพี่ชายอันเป็นที่รักไป โดยที่ไม่มีวันกลับมา ทุกคนเราในกลุ่มพีแมนยังคิดถึงและยังรักเฮียเสมอไปตลอดไปครับเฮีย
คุณไทฟ้าหรือว่าเฮียกู้นะครับ ผมไม่สนใจว่าคนอื่นจะมองว่าเขาเป็นคนไง แต่ว่าในสายตาของพวกเราเขาเป็นพี่ที่ดีที่สุด มีคำคำหนึ่งของเฮียที่พูดตลอดเวลาก็คือคำว่า ได้ไม่เป็นไร ใครจะขออะไร ใครจะบอกอะไรเฮียไม่เคยปฏิเสธ ไม่เคยขัด เฮียเขาอยู่ในใจพวกผมตลอดและพวกผมรักเขาตลอด แล้วก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดไว้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ช่วยเหลือ เด็กพิการช่วยเหลือเด็กนักเรียนต่างจังหวัดเฉพาะภาคใต้ที่ไม่มีใครดูแล ส่วนใหญ่เป็นพวกมุสลิมด้วยซ้ำหลายๆอย่าง ซึ่งเฮียเขาจะรวบรวมรายได้ ซึ่งไม่เคยบอกใครว่าทำอะไรไปบ้าง ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครสนใจว่าเขาทำอะไร โดยที่เขาเองไม่ได้ออกหน้าออกตาทุกสิ่งทุกอย่าง เขามีโปรเจกต์หลายอย่างครับที่พวกผมต้องทำตลอด ก็คือต้องสานตรงนั้นรวบรวมรายได้นำเงินไปช่วยคนที่ลำบาก ที่ทุกคนลืมไปแล้วครับ
ก็ไม่มีอะไรมากกับเรื่องนายผมก็มันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันพูดลำบากอะ มันมันมันอยู่ที่ใจตลอดครับคนคนคนนี้นะครับแล้วก็ เป็นคนที่ดีที่สุด